มาตายในห้างเลยกู
รำคาญว่าถอดออกไปพี่ชอนมัน พี่ ฝากหน่อยดิ
อ้าว
อะไรนะครับอ๋อพี่เขาบอกกลิ่นเหมือนหมา
ไม่มีอะไร หัวพี่เป็นเชื้อรานิดหน่อย
เมื่อกี้ใช้มือไหนจับอะ
มือขวา
หอมจังเลย
ไม่
แหม
เขาบอกว่าไม่ได้ใช้มือจับ
เฮ้ยพาราไดซ์เว้ย
สอนสิงห์ พี่รู้สึกว่าสังหรณ์ใจก็เลยรีบกลับมาเพราะเป็นห่วงเจ้าพี่สุภสิทธิ์ว่าแต่ว่าเจ้าพี่สุภสิทธิ์ไปไหนล่ะจ๊ะ
คือว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ ไป เสด็จพี่สุภสิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่พระประธานนะพะยะค่ะ
อ้าวแล้วไปไหนล่ะจ๊ะ
ไป
ไป
ถามคุณสอนรามดูพะยะค่ะ
คุณสอนราม
ไปไหนเสด็จพี่ไปไหน
คือว่า
เจ้าพี่ไปไหนจ๊ะ
ไปเลย
อ๋อเขาไม่ห่วงหญิงเขากลัวว่าอรัญญากลับมาจะไม่มีอะไรเสวยก็เลยไปหาของมาให้ทานอยู่
ไม่ใช่มึงจะไปโกหกเขาสิ
รอแป๊บนึง
มึงก็พูดความจริง
เดี๋ยวเขามา
ทำไมล่ะพระองค์ท่านจะไปแต่งงานกับองค์หญิง
แถวนี้แหละ โอ้โหในห้างเลยนะเนี่ย นายจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ นายรู้ไหมเราได้กลิ่นเป็ด MK นายด้วย ข่าวดีจังเลย
เขาจูบกูด้วยอ่ะ
เดี๋ยวจะพูดอีกโดนหนักกว่านี้อีก
สรุปแล้วหญิงจะรู้เรื่องไหมจ๊ะ
เขา
ไปไหน
ไปหาอะไรให้เสวย
ไม่มึงก็พูดความจริงไปมึง
ใช่เหรอ
เขา
เชื่อกูมึงพูดความจริงไปก็
นี่ที่หลังอย่าพูดอย่างนี้นะรู้ป่ะ มันไม่ดีนะถ้าเกิดนายพูดอีกนายโดนเราจูบอีกนะ
เบล
ฮะ
ถามจริงๆเลยนะ
ครับ
ช่วงที่บาสแบบมันเข้าโรงพยาบาลพี่อะเล่นแทนบาส เอ็งทำไมไม่จูบพี่อย่างบาสบ้างอะ
ก็เราบอกแล้วไงเรากลัวว่าจมูกพาราไดซ์จะสูดหัวเราเข้าไป เราเลยไม่กล้าจูบ
คือจะจูบก็จูบไม่ต้องเกรงใจพาราไดซ์หรอก
เดี๋ยวจำไว้นะไม่ว่าจะเป็นพาราไดซ์หรือไอ้เปียกเนี่ยถ้าใครพูดอีกโดนหนักกว่านี้อีกบอกเลย โดนหนักกว่านี้จะเอาให้หน้าหายเลยทีเดียว
พี่หญิงจะรู้เรื่องไหมเนี่ยพูดอะไรกันอ่ะ
เราไม่เคยจูบเลยคือมันเป็นอย่างนี้
ฟังไม่รู้เรื่องเลยจ้ะค่อยๆพูดที
ไม่เขา
มึงก็บอกความจริง
ละคนได้ไหม
เป็นห่วงรัญญา
ไปเถอะยังไง
เร็ว
นี่แหละ
ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
องค์หญิงเขาต้องรู้เขาจะไปแต่งงานอีกเมืองหนึ่ง
ว่า
ไม่รู้เรื่อง
พระกุมาร
มึงทำกับกูอย่างนี้ทำไม
ไปจูบเขาไม่ใช่เหรอคุณสอนราม
โอ้นี่ขนาดมีแอร์ยังมันแผลบ
ใจร้าย
พี่เขาลงรอยมา
ขนาดชื่อประธานให้แท้ๆพาราไดซ์มึงยังกล้าตี ไอ้ใจร้ายดูสิมันจูบพาราไดซ์
แล้วพาราไดซ์ไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ ทำไมงูสวัสด์ขึ้นเต็มหัวเป็นแนวงี้
ก่อนจะงูสวัสด์มึงดูสิ
อุ้ย
ไหนพนักงานยิ้มดิเอ้า บันไดเลื่อนชำรุดนะครับให้พนักงานมาดูด้วย
ไม่ใช่
มันแหว่ง อันตราย
อย่าบอกนะว่ามึงกินของกูไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ฟันมึงอ่ะเอาออกดิ
ติดคอมาอยู่หรือเปล่ารูปหลังมาหน่อย เป็นไงบ้างเธอ
อยู่นี่
กูจะเลิกกินไส้กรอกทั้งชีวิต
ทำไมอ่ะ
เห็นแบบนี้แล้วนึกถึงขิงดอง
เจ้าพี่ไปไหนกันแน่จ้า
ขอเดชะน้ำตาไหลเลย
เป็นอะไร
อ้วก คือว่าพระองค์ท่านสุประสิทธิ์น่ะเขาไปทำธุระในเมืองลูบหัวลูบหาง7 วันกลับ
เจ้าพี่ไปทำธุระในเมือง เป็นไปไม่ได้หรอกจ้า ก็เจ้าพี่สัญญากับเราไว้แล้วไง ว่าถ้าอรัญญาไม่กลับมาที่นี่เจ้าพี่จะไม่ไปไหนทั้งนั้น แล้วเจ้าพี่ไปไหนล่ะสอนสิงห์
พระพี่นางอรัญญาพะยะค่ะ ระหว่างที่พระพี่นางอรัญญาไม่อยู่ที่พระพลา เสด็จพ่อเทพรังสรรค์มาตามเสด็จพี่สุภสิทธิ์ด้วยตัวของพระองค์เองเพราะว่า เสด็จพี่สุภสิทธิ์จะต้องไปทำหน้าที่สำคัญนะพะยะค่ะก็เลยไม่ได้รอพระพี่นางอรัญญากลับมาก่อน
หน้าที่สำคัญ
ใช่พะยะค่ะ
สำคัญมากจนต้องผิดสัญญากับเราอย่างนั้นน่ะเหรอ
ก็ สำคัญจริงๆนะพะยะค่ะแม้แต่กระหม่อมฉันเองก็ยังไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ตรงนี้แทนเสด็จพี่สุภสิทธิ์ได้เลยยังไงพระพี่นางอรัญญาใจเย็นๆก่อนรอเสด็จพี่สุภสิทธิ์ทำหน้าที่ให้เสร็จเรียบร้อยและเสด็จพี่ก็จะรีบกลับมาเลยพะยะค่ะนะพะยะค่ะรอก่อนนะพะยะค่ะ
ถ้าเช่นนั้นบอกเราได้ไหมสอนสิงห์ ว่าหน้าที่สำคัญสิ่งนั้น มันคืออะไร เจ้าพี่กลับไปทำอะไรสอนสิงห์
อย่าบอกพระเจ้าค่ะอย่าบอก
คือว่าเสด็จพี่สุภสิทธิ์
กลับไปทำอะไร
ต้อง มันเป็นสัญญาของเสด็จพ่อ ก็เลย ถึงเว
เจ้าพี่กลับไปทำอะไรสอนสิงห์
เสด็จพี่สุภสิทธิ์ต้องกลับไปแต่งงานไหมยะค่ะ
ได้ยินคำว่าแต่งงาน
เจ้าพี่
นางถึงกับต้องหลั่งน้ำตา
เจ้าพี่ พี่สัญญากับผมฉันได้ยังไง เจ้าพี่
อรัญญาเอ้ย
พ่อปู่
ใช่ ปู่เองลูก
ห้างประกาศเหรอ
ปู่เคยเตือนลูกแล้ว
ใช่ เสียงเพราะ
วันใด
พ่อปู่
ที่คู่ของเจ้าไปมีหญิงใหม่ ร่างของลูกก่อนจะเปลี่ยนไปนะรัญญา
พ่อปู่จ๋า ไม่จริง
จะกลับมาเหมือนเดิมได้
ไม่จริงพ่อปู่ช่วยลูกด้วยพ่อปู่จ๋า
ต้องมีคนนี้ ไปนำพานทองที่เขา 300 ยอด
ไม่จริง
ตั้งสติก่อนพี่นะคะ
มารองเลือด
พ่อปู่
จากทรวงอกของนางเมียน้อย
ไม่หายใจเลย
แล้วมารดร่างเจ้า
ไม่จริงเจ้าพี่ที่สัญญากับหม่อมฉันไม่ได้
ถึงจะกลับมาเหมือนเดิม
ตั้งสติก่อนนะพี่นะคะพระพี่นางยา
ปู
พ่อปู่ช่วยลูกด้วย
ช่วยลูกได้แค่นี้
พ่อปู่
ร่างของเจ้ากำลังจะเปลี่ยนแล้ว
ไม่จริง
พระพี่นางยาเป็นอะไรเนี่ยตามหมอเร็วตามหมอมา
สิ้นเสียงสวรรค์สาบใจ
ไหวหรือเปล่าพี่นะคะ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ไม่ทราบพระเจ้าค่ะ
ว่าบาง คงเป็นเวรเป็นกรรม เราทำไว้
ปูช่วยไม่ได้ลูก
ไหวหรือเปล่า ตั้งสติก่อนพี่นะคะพระพี่นางยา เป็นไงบ้าง
อรัญญาลมพลับรังกลับกลาย
ทำไงดี งั้นพาไปหลวงก่อนได้พระเจ้าค่ะ
ตั้งสติพระเจ้าค่ะ
พระพี่นางยา ตั้งสติก่อนพี่นะคะ
ที่ผัวรัก มาทำร้าย ให้ตรอม ตรม ไม่จริง
ร่างของเจ้ากำลังจะเปลี่ยนแล้วอรัญญา
ไม่จริง
นางไม่เชื่อ ว่า